สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาอัปเดตสวนนะครับผม มาเบิ่งว่าผมสิมีหยังแหน่เนาะครับ เริ่มต้นจากสตรอเบอรี่กันเลยครับผม กำลังแดงเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ผักแพวเนาะ ครั้งที่แล้วนี่จำชื่อบ่ได้ เป็นตาอยากอายพี่น้องเนาะครับผม อันนี้ก็คือกวางตุ้งเนาะครับ อันนี้ก็แรดิชนะครับ ขึ้นแล้วเขียวอร่ามเนาะครับผม ต่อมาก็เป็นผักที่เกิดเองเนาะครับ ผักชีของเฮานั่นเองครับผม ต่อมาก็เป็นผักของแม่เนาะครับ อันนี้ก็คือเอามาจากประเทศไทยเลยเด้อครับนี่ เอาต่อมามาเบิ่งในสวนพลาสติกของผมเลยครับ อันนี้ไว้ปลูกพืชไทยโดยเฉพาะเนาะครับ สิมีอีหยังแหน่มาเบิ่งกันเลยครับผม กะหลากหลายแนวเนาะพี่น้อง ก็มีบักพริกแหน่ ฟินิเกิล บ่ฮู้ว่ามันชื่อว่าหยังในภาษาไทยเนาะครับผม บ่ฮู้จักอีหลี อันนี้เป็นต้นพริกเนาะครับผม ได้เด็ดยอดออกมา มันก็เลยป่งออกมาบักหลายนะครับ อันนี้ผักบุ้ง อันนี้อีหยังน้อเนาะ เขียวๆนี่เนาะ คือจั่งกะเพราบาดหนึ่งเนาะครับ อันนี้กะเป็นคะน้าเนาะครับ เดี๋ยวก็ต้องแยกออกแล้วครับผม อันนี้เป็นตะไคร้เนาะครับ กับผักอีตู่ของเฮานั่นเอง ซุมนี้ก็เป็นโหระพาแหน่ กะเพราแหน่เนาะครับผม แล้วก็อีตู่นำครับ 1 นาทีเบิดจ้อย สวัสดีครับ